สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูประตูรั้วครับ รั้ว ที่บ้าน รั้วที่สวนมะม่วง อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับให้เขาทำรั้วเมทัลชีท ข้างหน้าเป็นสีชมพู กำลังทำรั้ว รั้วสูงสองเมตร พาทุกท่านมาชมกัน สีสวยสีชมพู ข้างในอันนี้เขากำลังติดตั้งอยู่ รีบ ด้านใน ด้านในเสาขนาดสี่ สี่นิ้ว หน้าสี่ครับ ด้านใน ข้างนอกสีชมพูข้างในสีเทา มีช่างกำลังติดตั้งอยู่ ด้านนี้ คานสามระดับ ด้านหน้า ด้านหลังครับอันนั้นบ้านน็อกดาวน์ มีด้านหลังอีกครับรั้วด้านหลังสีเทา ส่วนข้างนอกจะเป็นสีฟ้าครับ ส่วนมะม่วงเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับรั้วด้านหลัง ต้นมะม่วงเอามาปลูก บางต้นก็ตายบางต้นก็ซ่อมแซมแล้วครับ นี่ บ้านน็อกดาวน์ พื้นที่หนึ่งไร่ บ้านน็อกดาวน์เอามาลงไว้ตั้งแต่วันที่ เก้ากุมภาพันธ์เราไปดูรั้วเมทัลชีท อันนี้บ่อโอ้โหนก รั้วด้านหลัง ที่ เสาสิบต้นห่างกันต้นละสองเมตรครับ นั่น สูงจากพื้นดิน ครับไม่ให้ติดพื้นดินครับ เดี๋ยวสนิมขึ้น ด้านหลัง อันนี้ นี่พื้นที่หนึ่งไร่ เดี๋ยวปีนดูรั้วด้านนอกครับ นี้ด้านใน นี่เป็นทุ่งนา ด้านหลังรั้ว นี่ครับรั้วสี ฟ้าครับด้านหลังสีฟ้า พื้นนา มีหลักเขตอยู่ แนวเส้นตรง ด้านนั้นทิศตะวันตกครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งประตู ประตูรั้วช่างกำลังติดตั้งครับ เสียงเครื่องปั่นไฟ ผสมปูน ตอนนี้กำลังทำประตูครับ ติดตั้งประตู เป็นประตูบานพับ ปิดเปิด สีชมพูด้านหลังเป็นสีฟ้า โตสูงสองเมตรครับ ตอนนี้ประตูรั้วทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รั้ว ที่สวนมะม่วง ที่สวนมะม่วง อำเภอไทรน้อยครับ เรียบร้อย เป็นประตูเมทัลชีท รั้วเมทัลชีทครับ เรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเปิดดูครับ เปิดดู รั้วสีชมพู ด้านนี้ด้านนอกครับ รั้ว เมทัลชีทเสร็จ ประตูรั้วครับ เรียบร้อยสีชมพู สวยงามมากครับ นี่ทางสาธารณะ ด้านนี้ก็เป็นทางสาธารณะ เปิดเข้าไปด้านใน บ้าน เสร็จเรียบร้อยพาทุกท่านมาชม รั้วเมทัลชีทที่สวนมะม่วง อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ